รถทัวร์จอดเมย์วาสนา แอบอ้างชื่อแจ็คสันหวังกับแบมแบมเพื่อไลฟ์ขายของให้ได้ยอดค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสดราม่าลามไปทั่วแล้วนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางคุณเมย์วาสนาและจี๋สุทธิรักษ์ร่วมกันไลฟ์ขายไบโอแอคทีฟกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และในระหว่างไลฟ์นั้นค่ะ ก็ได้มีการพูดว่าเพื่อสร้างปรากฏการณ์หากยอดถึง 50 ล้าน นอกจากจะติดต่อแจ็คสันหวังมาให้ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมตนก็จะแจกรถฟู้ดทรัคสร้างอาชีพอีก 2 คัน นอกจากนี้ค่ะยังมีบางช่วงที่คุณเมย์วาสนาได้พูดว่าอาหารเสริมที่กำลังขายอยู่ว่าแจ็คสันยังกินเลยเขาชอบ และเพียงเวลาไม่นานนะคะ ยอดก็พุ่งทะยานไปที่ 50 ล้านภายในเวลา 10 นาที คุณเมย์ก็ฟันยอดขาย 25 ล้าน 24,000 ออเดอร์ เจนนี่รับค่าคอม 1.2 ล้าน แต่เอาแค่ 1 ล้านเท่านั้น เพราะว่าคุณเมย์จ่ายให้เจนนี่เยอะแล้ว เหตุเพราะว่าคุณเมย์ตกลงจองบูธ festival 5 ภาคกับเจนนี่ทั้งหมด 15 ล้านบาทไปแล้ว แล้วหลังจากทางนั้น เจนนี่ก็ได้อ่านข้อความที่แฟนๆส่งมา โดยบอกว่าให้พาแบมแบมมาด้วย และเจนนี่ก็ได้เปิดเผยอีกว่า ถ้ายอดถึง 50 ล้าน แจ็คสันถ้า 60 ล้านแบมแบมมาด้วย คุณเมย์ก็หัวเราะบอกไปกันใหญ่แล้ว พูดเหมือนทำง่าย แต่เอาเป็นว่าจะพยายามค่ะ แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมหลังจากนั้นค่ะ หลังจากไลฟ์นี้แฟนคลับของสองหนุ่มได้ตั้งคำถามว่าทำแบบนี้เนี่ยเหมาะสมหรอ ทำไมถึงเอาชื่อศิลปินที่ไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์มาอ้างในการขายของ อย่างเช่นนะคะ คอมเมนต์เนี่ยบอกว่าฟังแล้วไม่โอเคมากๆ เอาศิลปินมาเรียกยอดขายบ้าไปแล้วนะ กูโกรธนะ กูรักกูถนอมของกูมาดีๆ เอามาทำการตลาดอีพวกบลานะคะ และก็อีกท่านนะบอกว่าขอร้องให้พวกเราทุกคนอย่าไปไหลตามนะคะ ศิลปินเรามีคุณค่าในตัวเองมากกว่านั้นค่ะ อีกท่านก็บอกว่าไปเรื่อยมากอะ ยิ่งดูคลิปที่คนตัดมาลงแล้วแบบอีหยังวะ ขายของก็บอกสรรพคุณไม่ใช่ลากศิลปินระดับโลกไปเกี่ยวนะคะ
ก็แจ็คสันยังกินเลย
ใครนะ
พี่แจ็คกินแต่แรกจริงๆเขาชอบ
ไม่เชื่อ
เอาจริงๆถามทุกคนมีหลักฐาน
ต้องไม่ต้องได้ยินด้วยตัวเองอ่ะ
อาจจะต้องนะ
เฮ้ยถ้าวันนี้ยอดเท่าไหร่
ถ้าอย่างนี้ได้50 ล้านเนี่ยฉันจะไปพยายามไปเอาของเขามาให้ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฉันจะพยายามฉันจะพยายามฉันไม่รับปากนะ
ถ้าวันนี้ ถ้ายอดขายถึง50 ล้านพี่จะไปดีลมา
ฉันจะไปดีลมาฉันจะสู้ไหมพวกเธอ
ว้าย
ฉันจะสู้ให้พวกเธอนะเขาจะมาหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ฉันบอกว่าคนไทยกดดันไปก่อน เรากดดันเขามาก่อนเอาไว้ก่อนเนาะ โอเคครับตอนนี้นะคะโปรเท่ากัน
ค่ะ คุณหนูรู้แล้ว
liquid คอลลาเจนกับตัวแอสตาก็คือเท่ากันเลย
ค่ะ
ทำให้ทั้งหมด3ตะกร้าคนที่เป็นสายแบบสายกักตุนอยู่แล้ว
ให้น้องบูมถือให้ไหมคะ
โปรอ่ะน้องบุ๊กจ๋า
น้องบูมดีกว่าค่ะแม่เดี๋ยวน้องบูมดูแลเองค่ะแม่จ๋า
โอเค 1กล่องนะจากพัน
โดยล่าสุดคุณผู้ชมทางคุณเมย์ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะหลังจากที่ทัวร์ลงว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาเขามาแอบอ้างเราก็บอกว่าจะพยายามไม่ใช่ไม่ทำเราไม่ใช่คนพูดไปเรื่อยเธอจะดราม่าฉันทำไมอะเราเนี่ยก็พูดชัดเจนฉันก็จะพยายามก็ทำอยู่แล้วรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้นึกออกปะไม่ได้พูดเอามั่วจะดราม่าว่าฉันทำไมฉันงงฉันก็รักของฉันเหมือนกันนะฉันก็สนับสนุนเต็มที่แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุนสิ่งที่เจนนี่ทำไม่ใช่เรื่องที่จะมีใครทำได้ขนาดนี้แล้วเราควรช่วยกันเพราะว่าเขาช่วยคนทั้งประเทศเศรษฐกิจมันดีขึ้นนึกออกปะฉันไม่ได้เอาชื่อคนมาทำมาหากินตัวเองก็ทำมาหากินได้อยู่แล้วจะมาด่าฉันทำไมเนี่ยงงแล้วเราเนี่ยพูดตลอดพูดชัดเจนพยายามเขาอยากได้เพื่อให้ประเทศไทยเป็นตัวท็อปที่สุดของโลกมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้คนดูเนี่ยอาจจะ2ล้านมันอาจจะเป็นวิวที่สูงที่สุดของโลกก็ได้แต่ถ้ามันทำได้มันก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจโลกเลยนะ
อยู่ในนั้นนะชัดเจนนะตัว เราไม่ได้แบบว่าเอาเขามาแอบอ้างเราก็บอกเราจะพยายามแล้วเราไม่ใช่ไม่ทำเราไม่ได้เป็นคนพูดไปเรื่อยเธอจะมาดราม่าฉันทำไมอ่ะเราก็บอกว่าพยายามเราพูดชัดเจนพี่แม่หยกทองมาแม่พี่หยกมา
แม่พี่หยกทองมา
น้องหยกทองน้องจะมาว่าพี่เพราะพี่งง นึกออกปะเราไม่ได้แบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าพูดไปเรื่อยฉันไม่ใช่คนพูดไปเรื่อยเธอแต่ฉันก็ไม่ได้บอกมาแน่นู่นนี่นั่นพยายาม เข้าใจปะทำอยู่แล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นไปไม่ได้ นึกออกปะไม่ได้เอามั่วไม่ได้เอาพูดเอาซั่วเอารั่วฉันมาด่ามาว่าฉันทำไมเนี่ยฉันงงฉันก็รักของฉันเหมือนกันนะเว้ยแล้วก็สนับสนุนเต็มที่แล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ผู้คนควรช่วยกันสนับสนุนนะถูกปะพวกเราควรด้วยกันเถอะสิ่งที่น้องเจนนี่ทำมันไม่ใช่เรื่องแบบ มันไม่ใช่เรื่อง สิ่งที่เขาเจนนี่ทำเขาไม่ได้เป็นเรื่องเธอมันไม่มีใครทำได้ขนาดนี้เลยเว้ยแล้วเราควรช่วยกันแล้วเขาช่วยคนทั้งประเทศอะเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นเนอะปะ กล่องจะถล่มบ้านได้แม่เอาจริงป้าต้องแคมเปญแล้วป้าช่วยเขาจะเจนช่วยอะไร เนื้อออกป้าฉันไม่ได้เอาชื่อคนมาทำมาหากินไม่ได้เอาชื่อใครมาทำมาหากินตัวเองก็ทำมาหากินได้อยู่แล้วอย่ามาด่าฉันทำไมเนี่ย งง เข้าใจคนไทยมันต้องช่วยกันดี
ถูกต้องค่ะ
มันไม่แบบไม่ได้แบบทำไปเรื่อยไม่ใช่พยายามอยู่แล้วเราก็พูดตลอดเราพูดชัดเจนเขาบอกว่าจะพยายามเขาอยากได้เพื่อเขาอยากจะให้ประเทศไทยมันเป็นตัวท็อปแล้วเป็นวิวที่สุดของโลกมันเป็นไปได้ไหมคนอาจจะดู2
จริงงง
ล้านคนก็ได้มันจะเป็นวิวที่สูงที่สุดของโลกเธอ get ปะแล้วถ้ามันทำได้มันเกิดขึ้นจริงๆมันคือกระตุ้นเศรษฐกิจโลกนะเว้ย เนื้อออกปะแล้วแบบเนื้อออกไหมเข้าใจปะแล้วก็บอกพยายามไงอ่ะเธอจะทำให้ฉันขึ้นทำไมอ่ะ ห่วยนี่อย่างวะ
แอนตาเซติตะกร้าไหนครับ เดี๋ยวเรา
เออ
ดูหน่อยเร็วอยากกินค่ะพี่เมย์
จริงๆ ไม่ได้เครียดนะ แต่แบบเราก็ว่าเราพูดชัดเจนแต่การที่ข่าวไปเห็นอะไรเราไม่รู้
โอเค ล่าอร่อยสุด
เก็ตป่ะแล้วเราไม่ได้ไม่ทำเราทำมาก เธอรู้ไหมหลังบ้านฉันทำอะไรบ้าง ฉันจ่ายตังค์หนหวยนะห่วยหนหวยอีหลีนะเนี่ย
อะไรให้แม่กินหน่อย โคเรดอง